สื่อการสอนออนไลน์ วิชาประวัติศาสตร์ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หน่วยการเรียนรู้เรื่องสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย เรื่องเพลงชาติไทย จัดทำโดยนางสาวอัจจิมาศรีดา ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบางขุนเทียนศึกษา ตัวชี้วัด อธิบายความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์สำคัญของชาติไทย และปฏิบัติตนได้ถูกต้อง ผังสาระการเรียนรู้ สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย การแสดงความเคารพสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย เอกลักษณ์อื่นๆที่สำคัญของชาติไทย ความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทย จุดประสงค์การเรียนรู้ 1. อธิบายความหมายและความสำคัญของสัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยได้ 2. วิเคราะห์สัญลักษณ์ที่สำคัญของชาติไทยได้ 3. เห็นคุณค่าและเทิดทูนในสถาบันหลักคือ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ เพลงชาติไทย เพลงชาติไทยเป็นเพลงประจำชาติไทย เพลงชาติไทยแสดงให้เห็นถึงชาติที่มีความเป็นเอกราช เพลงชาติไทยแสดงให้เห็นถึงความสามัคคีของคนในชาติ เพลงชาติไทยแสดงให้เห็นถึงบรรพบุรุษไทยที่ยอมเสียสละชีวิตเพื่อรักษาแผ่นดินไทยให้คงอยู่จนถึงปัจจุบัน เพลงชาติไทย นักเรียนจะยืนตรงเคารพธงชาติและร้องเพลงชาติตอนเช้าเวลา 8 นาฬิกา เพลงชาติไทย ขณะร้องเพลงชาติ ทุกคนควรยืนตรงเพื่อแสดงความเคารพ เพลงชาติไทย ประเทศไทยรวมเลือดเนื้อชาติเชื้อไทย เป็นประชารัฐ ผไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสามัคคี ไทยนี้รักสงบ แต่ถึงรบไม่ขลาด เอกราชจะไม่ให้ใครข่มขี่ สละเลือดทุกหยาดเป็นชาติพลี เถลิงประเทศชาติไทยทวีมีชัยชโย เนื้อหาของเพลงชาติไทยกล่าวถึงเรื่องใดบ้าง กล่าวถึงความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ความกล้าหาญและพระปรีชาสามารถของพระมหากษัตริย์ไทย การดำรงไว้ซึ่งเอกราชของแผ่นดินไทย ความสามัคคีของคนในชาติ นักเรียนรู้สึกอย่างไรที่ประเทศไทยมีเพลงชาติไทยเป็นของตนเอง ตัวอย่างคำตอบ ภาคภูมิใจที่ประเทศไทยมีสัญลักษณ์ที่แสดงถึงความเป็นชาติไทยอย่างชัดเจนและเป็นประเทศที่มีเอกราชเป็นของตนเอง คำชี้แจงนะคะ หลังจากชมคลิปวิดีโอการสอนให้นักเรียนเขียนสรุปเนื้อหาของเพลงชาติไทยเป็นแผนภาพความคิดลงในสมุดวิชาประวัติศาสตร์ แล้วนำส่งครูทางช่องทางไลน์ห้องเรียนวิชาประวัติศาสตร์ครูอัจจิมา ตัวอย่างแผนภาพความคิด อย่าลืมทำการบ้านส่งครูนะคะ สวัสดีค่ะ